อันนี้ก็ได้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเราโทรถาม ลูกค้ากันก่อน เนาะ เพื่อยืนยันว่า ให้ลูกค้ายืนยันก่อน ฮัลโหลครับ
ครับผม
พี่เรียกลาลาบุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ผมสอบถามพี่ส่งอะไรครับ
ผ้าครับกระสอบผ้า
โอเคครับส่งสองจุดใช่ไหมพี่
ครับผมสองจุดครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปรับนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
อ๋อ
ไอเราแจ้งลูกค้าเรียบร้อยเป็นกระสอบผ้าครับเดี๋ยวไปส่งสองจุดนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป รับของลูกค้ากันไปครับ อันนี้ก็ได้งานแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับของที่ลูกค้ากันครับ ไปครับ อันนี้ก็ถึงต้นทางแล้วเดี๋ยวเราโทรหาต้นทางก่อน โอ้ไม่รับครับเดี๋ยวเราลงไปถามกันครับ พี่ครับแล้วระบบมารับของครับ อันนี้เราก็มาถึงหน้าบริษัทที่จะมารับผ้าแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว รอสักครู่ครับ เราขอไปตามลูกน้องมาก่อน ถ้าเขาให้อันนี้เราก็ใส่ คนขับมาถึงแล้ว เราก็รอไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวรอเอามาขึ้นของแป๊บนึงครับ อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปส่งสองที่ ลาดพร้าวกับดินแดงครับเดี๋ยวออกเดินทางได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นของเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปส่งของลูกค้า กันครับไปส่งที่ลาดพร้าวก่อนส่งสองจุดครับ แล้วก็ไปส่งที่ดินแดงไปครับเดินทางครับ อ่านี่ก็มาถึงจุดที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่ผมเอาผ้ามาส่งอะครับตอนนี้ผมอยู่ตรง
ครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไอ้ ที่พี่ปักหมุดไว้ที่ให้หมุดมาครับอยู่ตรง
เออเดี๋ยวนะผมผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้วแป๊บนึง
โอเคได้ครับ ลูกค้ากำลังเดินออกมาครับเดี๋ยวไปหาลูกค้าก่อนแป๊บนึง นี้ก็ลงของจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปส่งงานจุดที่สองกัน อันนี้ก็ส่งจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปส่งจุดที่สองกันต่อไปครับ ดินแดง พอถึง อันนี้ก็ถึงลูกค้าปักหมุดแล้วเดี๋ยว ติดต่อลูกค้าก่อน แป๊บหนึ่ง มาถึงแล้ว ติดต่อยากชิบหาย ที่เรา ก็ไม่เข้าใจ นี่ก็ส่งของจุดที่สองเสร็จแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับงานใหม่กันต่อครับ